สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอในเทปพิเศษอันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่มีความร้อนแรงมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นั่นก็คือปี้โรงบ่อนค่ะอ่าบนโต๊ะนี้เลยอ่ารอบนี้เนี่ยกลับมาอีกแล้วกับ คอลเลกชันของท่านเจ้าของเดิมไหม
ใช่ มิสเตอร์ Rob Brown
มิสอ่า
Collection งวดที่แล้วก็ สองพัน กว่าแบบนะ
อืม
ของท่านนะก็
อ่า
ก็ไม่เหลือเลยสักรายการ
อืม
นะ
อุ้ยงวดที่แล้วอะ
สู้กัน ต่าง
เป็นไงบ้าง
เริ่มเริ่มทัน
ต่างชาติมาสู้กันคนจีนมาสู้กัน
รอบ
คนไทยแทบไม่ได้เลย
จริงเหรอ
เหรอ
คนไทยแทบไม่ได้เลยจริงๆ
อ๋อ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย ทุกถาดเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท
ทุกอย่างเริ่มที่หนึ่งหมื่นบาท
แล้ว
จบจบที่ไหนบ้างเฉลี่ย average
โอ้เฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ
lowest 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 price
โคเวสกันก็สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
สองหมื่นกว่า
อืม
อืม
แล้วก็
สองร้อยร้อยสองร้อย
มันมีบางบางถาดก็จบไปแบบหลากหลายหมื่นเลยไหมคะ
พอยิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่ง ค่อยๆใกล้จะจบแล้วก็ยิ่งแรง
โอ
เพ้ราะว่ามันมันมีคนตบเกือบหมดเลยนะ
ใช่
มันขนาดอันนั้นน่ะไม่ใช่น้อยๆนะของเยอะมากนะมันไม่
ใช่แล้วเหมือนบางบางถาดมันมีตัวพิเศษอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมคะ
เยอะมาก อ่ามีตัวพิเศษหรือมีอะไรแล้วก็ที่แปลกก็คือ
อ่าที่แบบรวมๆกัน
มีคนจีนนะจากเมืองจีน
บินมาเอา
มาประมูล
อ๋อ
แต่เล่นไหมเล่นไม่เป็นหรอกว่าอ่านภาษาจีนเป็น
โอ
อ่าอ่า
้
ก็เห็นคนไทยยกก็จะยกมั่งอ่ะ
อ่
เพราะว่า
อยากจะไปเล่นมั่งอ่ะ
า
เพราะว่าอย่างที่แบบเราทราบกันว่าอย่าง ปีปี้ลงบ่อนพวกเนี้ยจะมีแบบคำมงคลความหมายอะไรพวกเนี้ยที่แบบบางบางท่านเขาก็จะแบบเหมือนหาไปเป็นแบบชื่อของเขาเองถูกไหมคะ
ปี้มันก็คือคือเงินเงินที่ใช้
ปีคือเงิน
อ่า
ในบ่อน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ในบ่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนคำมงคลนั่นเอง
อืม
นะอยู่บนอยู่บนอยู่บนชิปเนี่ยนะเออก็คำมงคลสารพัดอย่างที่เราได้เคยได้ยิน
อืม
ชื่อคนชื่อชื่อเราทุกคนเนี่ยคือชื่อมงคลทั้งนั้น
อืม
นะก็เอาชื่อตรงนั้นมาตั้ง
อืม
ครับ
อ่า
แล้วก็ยี่ห้อเขา
อ๋อ
ซึ่งมันมีบ่อนค่อนข้างเป็นร้อยนะสมัย
อืม ต้อง
คือรอบรอบเนี้ยโดยประมาณเนี่ย
สมัยเรา
ถ้าแบบเฉพาะปี้ลงบ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักกี่รายการคะพ่อ
น่าจะสักสามสิบรายการ
สามสิบรายการ
พอๆกับคราวที่แล้ว
อ่า
อ่า
คราวที่แล้วก็ประมาณสามสิบรายการ
รายการหนึ่งรายการหนึ่งก็อย่างเงี้ยนะเนี่ยหนึ่งรายการ
มีลุ้นมีลุ้น อันนี้หนึ่งรายการ
นี่อันนี้ใน
หนึ่งถาดหนึ่ง
ถาด
ถาดเนี่ย
รายการ
หนึ่ง
นะหนึ่งรายการนะเยอะมากนะ
ในถุงก็หนึ่งรายการ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนึ่งนี่หนึ่งรายการนะ
นี่นี่ นี่โชว์ไม่หมดนะนี่อยู่ในถุง
อ่า
อันนี้แค่แบบเหมือนบางบางส่วนบางบางอันยังอยู่มาไม่หมดเพราะว่าของแบบบางส่วนถูกแพ็คไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
นี่ก็หนึ่งรายการ ใช่ ใช่อันนี้ยังไม่ได้แพ็คก็เลยมาโชว์ให้
อ่ะ อันนี้เลยค่ะถ้าแบบรอบที่แล้วใครแบบ ใคร
ตกรถไฟ
ใครไม่ได้นะคะรอบนี้มาใหม่นะคะปูจ๋าปู
โอ้
เผื่อเผื่อยังไม่เก็ตว่าปูเนี่ยมันเป็นโทเค็นมันเป็น
อ่ะ
ตัวยากอ่ะตัวหายากตัวติดอ่ะ
ตัวตัวหายาก
ตัวตัวหายากเนี่ยความหมายของบนปูนี่คืออะไรคะส
ตัวติดอ่ะ
เบอเอ่อ
สตางค์ปะ
มันต่อคำว่าใช้ใช้ก็แปลว่า โชคดี
อ๋อซินนี้หัวใช้
โชคใช้ใช้
อ๋อใช้ตัวนี้
มันเป็นคำมงคลแล้วก็
ซินเจียอยู่อีซิงเนียวหัวไส้
แล้วมันเป็น
หัวใช้
เป็นโลหะซึ่งโลหะเอ่อโทเค็นโลหะเนี่ย
อันนี้
พบน้อยเนาะ
ลง เอ่อ มันสมัยอยุธยา
ใช่มันก็อย่าง
อ๋อ
นะก็อย่างน้อยก็มีสามร้อยปีอัพ
น้อยก็ต้องมี สามร้อยปีขึ้นสามร้อยปีบวก
นะแล้วก็เอ่อ
ข้างหน้าข้างหลังนี้เขาเขียนคำว่าใช้เหมือนกันเหรอ
นี่คำว่าใช้
อืม
นะอีกด้านหนึ่งเขียนเป็นราคาเงินไทย
อ๋ออันนี้ อันนี้คือคำว่าใช้นะคะตรงตรงเหมือนก้นปัว
นะเดี๋ยวไม่ใช้
อ่า
อ่ะใช้
นะนั่น อีกอีกอีกด้านหนึ่งจะ
อีกด้านหนึ่ง เป็นกาเนี่ย
เป็นกาใ
อ่ะ
อ่า
ช่อันนี้คืออักษร
อันนี้คือค่า ค่าเงิน
ราคาเงินของไทย
อ๋อ
นะก็มันระ มันถึงระบุได้ชัดเจนว่ามันเป็นเงิน
อืม
อืม
เพราะในนั้นมันเขียนมาหนึ่งเฟื่อหนึ่งสลึง
อ๋ออันนี้หนึ่งสลึงนะ
ใน กา
ต้องบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยราคาจบไปค่อนข้างแบบ
สามหมื่นกว่าบาท
<laughs> แต่ว่าเริ่มคือเริ่มต้นอะไม่
สามสี่หมื่น
เริ่มห้าพัน
ได้สุด <laughs> เริ่มห้า
นะครับ
เริ่มเท่ากับราคาอันนี้ก็เริ่มห้าพัน
อ่ะรอบนี้ก็เริ่มห้าพันเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่ารอบเนี้ย จะไปจบที่เท่าไหร่
ตัวนี้สวยกว่าที่แล้วนะจะบอกนะ
ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบมีความแบบ
มันชัดมาก
ชัดแล้วก็
เห็นไหมมันชัดมากนะ
ผิว
ชัดมาก
นะแม้กระทั่งไอ้ตัวอักษรจีนก็ชัดมาก
อืม
ไม่รู้ผมก็ไม่ไม่ค่อยนั่นนะแต่ว่า ถ้าถ้าจะบอกอันนี้ก็แชมป์วงการแล้วนะ
น่าจะ
นะหาก็หายากแล้วได้คมขนาดนี้
งวดที่แล้ว
อ่ะ
มันต้องแชมป์แล้วล่ะเนี่ย
งวดที่แล้วยังเบลอๆเลยนะ
เออทุกคนเช้ายังเบอร์เบอร์แต่ก็ยังดูดูได้ชัดดูดูได้แต่ว่าอันนี้มันมันคมมากอ่ะ
ก็รอบที่แล้วใครพลาดไปรอบนี้ยังมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
อืม
อ่ะแล้วเราจะนี้อีกสิบปีอาจจะไม่เห็นอีกแล้วก็ได้นะ
พลาด พลาดไม่ได้ ใช่
เพราะว่าคุณวิทูลประมูลมาก็หลายปี
ไม่ไม่ก็มีคราวที่แล้วครั้งเดียว
จังหวะมันอยู่ที่จังหวะนะอ่า
จังหวะนี้มามาทีสองตัวซ้อนกันสอง
อืม
เออ
ครั้งนะ
ใช่ถูก
มันจะมาเรื่อยๆแล้วก็คงไม่ไม่ไม่นั่นนะ
อ่าอ่าอย่างเงี้ย
อ่ะลองอ่าให้ไอ้ล่อเลยเนี่ยกี่เม็ดเนี่ยร้อยเม็ด
อันนี้ไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ย เอ่อ อันนี้เขียนว่าอะไรสิบสิบสองสิบสามหรอ
Set up two สิบคูณสิบสามก็คือมีมีชนิดเป็น
อ่ะ
เป็นชุด แบบคู่
สิบสามแบ็คสิบสามซองอืม
สิบสามชุด
อ๋อ
และนอกนั้นเป็นเดี่ยวๆมี
อันนี้
อืม
ชุดสองเม็ดอ่ะ
อันเนี้ยที่ไอดูก็จะเป็นเป็นสีสีส่วนใหญ่ใช่ไหมคะที่เวลามาจัดชุดกันเนี่ย
อ่ามาจัดชุดก็หลากหลายเนี่ยปนไปปนมาไม่ไม่
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นแบบกลม
ไหนคุณเจมส์คุณเจมส์แบบ
กลมอย่างเดียว
ดูแล้วแบบ
นี่เป็นชุดเนี่ยนะ
อันไหนแบบเตะตาบ้างคะสีสี
โอ้ยผมก็ชอบนั่นแหละแต่ว่าเรา
เนี่ยเป็นชุดเนี่ยใหญ่เล็กใหญ่เล็กเห็นไหมเนี่ยใหญ่เล็กเนี่ยเนี่ยมันมันจะเป็นชุดเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยเขาเขียนอยู่สิบสามชุดที่เป็นชุด
อ๋อ อ๋อมี นี่นี่ฐานนี้เริ่มหมื่นเดียว
แล้วนอกนั้นก็ไม่เป็นชุดเป็นเดี่ยวๆใช่
ฐานนี้เริ่มหมื่นเดียว อ่าหมื่นเดียว
หมื่นเดียว
อ่ามีอย่างนี้ให้ดูก็เที่ยวนี้ก็จะแบบจัดจัดเรียงให้แบบดูง่ายยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็มีแบบกำกับทุกทุกซองเลยเพื่อที่แบบจะได้ไม่พลาดนะ
ใช่ ใช่อันก็ดูอันนี้อันนี้
อ่าอันนี้อะไรอ่าอันนี้เป็นแบบพิเศษใช่ไหม
อันนี้มีแค่สามสิบห้าเมตรเอง
มีปลา อ่าอันนี้ของสวยๆอันนี้ห้าพัน
เริ่มเมื่อไหร่ห้าพัน
อ
นี่มีผีเสื้อด้วยน
ืม
อ่ามีตัวประหลาดประหลาดเยอะนะ
ะ มีอะไรเนี่ยคำคำกรหรือเปล่า
คำกร
คำกรข้างหน้าข้างหลัง
ใช่คำกรนี่ก็คำกรนะนะ
อันนี้นี่อันนี้บทกร
บทกร
ใช่ไหม
ผีเสื้อเนี้ยดูไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ อันนี้อ่ะมีปลา
มีรูปคน
ไหนรูปคนค่ะ
นี่นะมีรูปคน
อ๋อนี่มีหน้าคนนะ
อืมโอเค
อ่าโอเค
ฮะเท่าไหร่นะสามสิบห้าชิ้น
อันนี้สะ
ห้าพันบาท
อันนี้สามสิบห้าชิ้นเริ่มห้าพันนะคะ
อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นชุดสองเม็ดชุด
อันนี้โอเคอันนี้เขาจะเป็นแบบเป็นคู่กันนะคะใหญ่ใหญ่เล็กเนาะใช่ไหมใหญ่เล็กใช่ไหมคะ
เป็นคู่ อืมใช่ลายเล็กใหญ่เล็กทั้งหมดกี่คู่สิบคู่
อ่า สิบคู่ก็จะมีตัวหนังสือที่แตกต่างกันแล้วก็รูปทรงที่ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้สิบคู่เนี่ยก็เริ่มห้าพันบาทค่ะ อ่า
ได้อันอันนี้เป็น พวกโลหะ
ปีโลหะ
สมัยอยุธยา
อ่ะ อุ้ย หนักเลยแหละ
อืม ต่างกันกี่เม็ดเนี่ย
สิบสองห่อ
สิบสองห่อห่อละสี่เม็ด
สามสิบหก ถูกไหมอ่ะ อันนี้ก็จะแบบมีเป็นรูป
สี่สิบว่าสี่สิบกว่าเม็ดนะไม่ซ้ำกันเลย
อะไรอะ อ่า มีจริงไอถ้าแบบเอาตามความเข้าใจไอคือก็คือเหมือนแบบดอกไม้อะไรพวกนี้เนาะ
อ่าดอกมีมีแต่ละ
ส่วนใหญ่ก็อยุธยาหมดเนาะ
อยุธยาหมดนะรุ่นนี้
อ่ามี
อืม
อย่างนี้
อันนี้เริ่มที่สี่หมื่นบาท
อันนี้เริ่มที่สี่หมื่นบาทนะคะเนื่องจากว่าเป็นโลหะเนี่ย
อืม
โลหะก็จะหายากนะ
ก็เราก็มีความหายากอยู่แล้ว
มันหายากหมดเลยอ่ะ
หายากหมด
อ่า
มันมันแทบไม่ซ้ำด้วยนะ
งวด งวดที่แล้วก็สี่สิบกว่าเม็ดนะ
โอ
เริ่มสี่หมื่นเหมือนกัน้จบไปหลายแสนนะ
เออ
<laughs> ใช่ไหม
มีตาครุฑตาอะไรเยอะแยะหมดเลยตาผึ้ง
ใช่
โอ้นะปี้ปี้ลงบอลเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน
เต่า
เซตที่แบบ คราวที่เราก็
ก็
มามืดไปหลายรายการมาก
มืดไปเลยอ่ะหลายคน
อันนี้หายากจริงอันนี้หายาก
หลายๆคนมีความหวังมาแล้วก็มืดไปเลยอ่ะ
ความความความหลังริบหรี่หลังจากที่ตอน
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะถ้าแบบคราวที่แล้วแบบพลาดไปเนี่ยรอบนี้มาอีกเนาะอ่าอ่าอันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็กี่เม็ดน่ะ
อันนี้มีแปดสิบห้าเมตร
แปดสิบห้าเม็ด อันนี้
เซตเซตนี้สองหมื่นห้าอ่ะไอว่าอย่างเงี้ยมีแบบผีเสื้อเล็กๆเนาะ
อืม
ผีเสื้อ โถหรือดอกไม้สักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีเนี่ยมีคำกลอน
อ่าผมก็แปลอุตส่าห์นี่มันแปลให้นะเฝิงไข่ผมก็ไม่รู้ว่าเฝิงไข่คืออะไรอันนี้งองู
อ่ะมีลูกปลาอย่างเงี้ยแล้วก็มีคล้ายๆแมงป่องหรือเปล่าอะคะ
นี่พอดีความรู้ผมโตไม่ทันถ้าผมความรู้ผมโตทันนะผมอาจจะลงไปลุยบ้างแล้วแหละเพราะว่า
อ่า
ซื้อซื้อไว้ก่อนไม่เป็นไร
ไม่ครับคือว่า ไม่ชอบแต่ก็โอเคถ้ามันเหลือนะมันก็ดำน้ำไปแต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าคอลเลคชันนี้มันเป็นของนักสะสมมีชื่อระดับโลกนะ
อืม
คือเป็นเป็นเขียนตำราเรื่องเรื่องของ
ท่านเขียนหนังสือด้วยเนาะ อืม
primitive
เนี่ยอันอันนี้แหละอันนี้
coin อ่า
นี่อันนี้
ก็เก้าสิบห้าเมตร
อืม
โอ้เก้าสิบห้าเมตรนะเต็มถาดเลยดูสิ
คุณวิทูลนี่อ่านจีนออกอ่านพออ่านได้หรือว่าไม่ได้
เป็นอยู่ไม่กี่คำ
เลยฮะแล้วใครใครเป็น
นะ
เอฟ ซี รายการแล้วบอกว่ามีเขียนว่าเจมบอกผมเลยนะ
ไม่ไม่มี
คุณเจต้องมีชื่อจีนก่อนสิ
ไม่เลย
<laughs> นี่นี่น้ำเต้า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 มาแล้ว
อ่า
อ่ามีน้ำเต้า
อืม
มีตัวแต่งงานไหมคะจำได้อยู่คำเดียว
ไม่มีวันวันนี้ไม่เห็น
ไม่มีรอบนี้ไม่มีแต่งงาน
แต่ของพวกนี้มันแบบอินเตอร์นะคนจีนเขาเล่นอยู่แล้ว
อ่ามีสีเขียวเขียว
เราไม่เล่นพี่จีนเขาก็มาขวาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ก่อนแล้วก็
อ่า
มีโอกาส
อืม
อยู่กับเรามาเป็นร้อยปีอ่ะ
อย่างน้อยๆเขาต้องบินมานะเรานั่งรถเมล์ห้าบาทมาประมูลได้
อืม พวกนี้ทำที่จีนหมดนะ
อืม
อืม
หลายร้อยปีเนี่ยทำที่จีนหมดนะแต่ใช้ที่ไทย
อืม อืม
ที่อื่นไม่มีใช้มีใช้ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น
อินโดอะไรไม่มี
ที่ไทยในบ่อนอะไรพวกนี้ใช่ป่ะคะ
ไม่มี ของไทยอย่างเดียว
อันนี้
นะเราพ่อค้าเราก็ไปจ้าง เมืองจีนทำมาผลิตมาเพราะว่า
อืม
ไม่ ไม่กล้าทำเมืองไทยเดี๋ยวมันปลอมกันนะ
โอ้
อ่ะอันนี้
อันนั้นคืออะไร
ยี่สิบสี่ห่อ
ยี่สิบห่อห่อละสี่เม็ด
อันนี้เขาบอกเก้าสิบเก้าว่ะคูณเก้าสิบเก้าอันนี้อาถรรพ์นี้เริ่มหมื่นหนึ่งเยอะด้วยแหละ
เก้าสิบเก้าเม็ดนะครับ อ่าก็เก้าสิบเก้าเม็ดเริ่มหมื่นหนึ่งก็มีเป็นคู่เป็นชุดเป็นอะไรนะดูหลากหลายเอา
อ่า เยอะ ต้องมาดูของจริงเนาะเพราะว่าแบบหลายหลายตัวหนังสือมากเลยอะ
ก็รวมๆแล้วก็ หลายพันแบบนะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนะถ้าไปแยกๆนะอาจจะบางรายการก็จะมีซ้ำกันแต่เป็นหลายพันแบบนะ
อ่า อ่าฐานนี้ก็หมื่นหนึ่งมีสีขาวอะไรก็มี
อย่างเกินเกินสองพันอ่ะบอกว่าเกินสองพันอ่ะ
อ่าสีฟ้าอะไรก็มีเนาะอ่ะ
อืม
อย่างพวกนี้ก็จะแบบ ไม่ได้แกะเอาไว้ให้ดูอ่าเนี่ยมีแบบ
ยังไม่ได้แกะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ
อันนี้อย่าง
ร้อยเมตร
หนึ่งอะไรกัน
แปดสิบเมตร
นี่
ถุงหนึ่งก็รายการหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะ
ปีปีแก้วรอบนี้มีไหมคะตอนนี้ไม่เห็น
มีมีมีนิดหน่อยเลยก็ไม่
อ่าปีแก้วก็มีนะ
น่ามีออกมานิดหน่อยก็ มา ตรวจสอบกันเนิ่นๆนะฮะนะครับก็
ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่
ปี้ลงบ่อนมันต้องต้องตรวจสอบเพราะว่าแต่ละรายการมันไม่มันแทบไม่ซ้ำกันเลย
อ่า
อืม
นะต้องดู ขาดตัวไหนจะซื้อตัวไหนไม่ซื้อตัวไหน ต้องทำการบ้านมาดีๆนะไม่
ครับ
อ่า
งั้นก็ต้องซื้อแล้วก็ไปซ้ำของตัวเองอีก
อืม
อ่า
มีใหญ่มีเล็กมีหลายไซส์ไปจัดชุดได้สามารถจัดชุดได้เยอะแยะไปหมด
ครับ
อืม
ถ้าคุณเล่นอยู่แล้วเนี่ยคุณซื้อไปประกอบชุดได้เลย
อืม
ก็ รอบนี้เนี่ยจัดกันมาแบบเยอะเยอะแบบ
ก็มา
พอๆกับรอบที่แล้วเลยเนาะถ้าเกิดว่าคราวที่แล้วเนี่ยพลาดไปคราวนี้แบบ ยังมีโอกาสอยู่นะ
ตอนนี้ก็
เผื่อจะรอบสุดท้ายแล้ว
ก็มีคนจ้องเยอะเหมือนกัน
อืม
อ่า
เงินนี้ เนื่องจากมันหลากหลายนะโอเค
แต่ถ้าปวดหัวไม่รู้อ่านไม่ออกไม่เข้าใจนี่ครับ King of P
อ่า
ปูค่ะปู
ปู
ปู
อ่าปู
King of ทั้งหมดเลย จะว่าได้ถ้าเป็นโลหะนะผมว่าอันเนี้ย
น่าน่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดที่เราเคยประมูลนะ
นี่ดูง่ายๆนะถามว่าสภาพดีกว่าจริงไหมอ่ะคุณดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเพื่อนกันน่ะ แล้วคุณดูเพื่อนข้างๆสิ มัน
อืม
ไม่แต่ว่าเหมือนแบบคิดว่าแบบด้วยความเป็นปูก็จะมีความหายากด้วยหรือเปล่าคะ
ไปหมดแล้วว่ามันเก็บมาได้ยังไงอ่ะ ปูเป็นปูก็หายากอยู่แล้วแต่ดูสภาพสิ
ปูเนี่ยมันเป็นมันเป็นสัตว์มงคลของ
อ่าคือ
อืม
คนจีนอยู่แล้ว
อ่
อืม
มันเป็นสัตว์มงคลแล้วก็เอามาทำ
า
มาใส่คำว่า
ใช้
โชคดีร่ำรวยเนี่ย นะก็เอามาเป็นเงินเป็นอะไร
อ๋อ
แล้วนี่ปูของไทยนะย้ำว่าทั้งหมดนี้ที่ทุกทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นของที่ใช้ในเมืองไทยนะครับไม่ใช่ของจีนนะมันคือ
ของไทย
อืม
ทางที่จีนน่ะแต่ว่าพวกนี้อยู่ในบ้านเรา เป็นหน่วยงานหน่วยหน่วยเงินบ้านเราที่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยหน่วยเงินบ้านเราหมดเลย
อืม
ใช่ ไม่มีประเทศอื่นนะมีที่เดียวในโลกก็คือบ้านเรา
อืม
แต่เป็นอักษรจีนเนื่องจากไปผลิตที่จีนไปจ้างผลิตที่จีนเป็นที่เดียวกับที่ทำกระเบื้องเจกงเจกัน
อ่า
ลายคามที่เดียวกันน่ะฮ่องเต้ทำเจกันเราก็ไปทำเนียปีมาที่เดียวกันเตาเดียวกัน
อ่า
นะแล้วก็สมัยก่อนก็ ก็ในบ่อนก็ไปทำที่เมืองจีนพอทำที่เมืองไทยเดี๋ยวโดนทำปลอม
อืม อืม
ก็
อืม
ก็ไปทำมาแล้วก็ หลากหลาย ปัจจุบันก็ เล่นกันสนุกเลยราคาก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
ฝึกภาษาจีนไปด้วย
ครับ
น่ะอายว่าแบบถ้าใครที่จะแบบถ้าใครสนใจรายการปี้โรงบอนเนี่ยต้องมาตรวจสอบสินค้านะคะ
ตรวจสอบ
สองสามสี่ห้าเนี่ยยังมีโอกาสแต่ว่าวันที่ห้ามันก็จะกระชั้นชิดมากๆก็อยากให้มาตั้งแต่เนิ่นๆ
วันที่ห้าก็จะประมูลตอนช่วงบ่าย
อ่า
อืม
อ่าใช่ใช่ขอขอโทษ
ปีปีจะประมูลวันเสาร์ช่วงบ่าย
อืม
เพราะงั้นดูได้เต็มที่ก็ช่วงเช้าถ้าถึง สิบเอ็ดโมงเขาก็จะไม่ให้ดูแล้ว
อ่า
นะครับ นะถ้า ถ้าไม่ไม่สะดวกจริงก็ดูในเว็บไซต์เว็บไซต์รูปค่อนข้างชัดเจนนะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังให้ดูเลย
น่าจะมีสแกนเข้าไปดูย่อยได้มันจะมีเป็นซิป
เข้าไปดูได้ดูได้ค่อนข้าง
อ่าใช่ใช่
ไฟล์แตกออกมา
ได้
ใช่
ดูรายละเอียดได้
ในเว็บไซต์ค่อนข้างจะรูปค่อนข้างจะครบและชัดเจน นะฮะก็ดูแต่ถ้าจะดูสภาพให้ชัดเจนก็ต้องมาดูด้วยตัวเอง มีบิดมีร้าวมีแตกมีอะไรเรื่องเป็นเรื่องปกตินะของ
อ่ะ
ของมันใช้งานแล้วทั้งนั้น
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเทปถัดไปเนาะ
ใช่ตัดไปโอเคครับ